สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราเตรียมของเสร็จร้อยนะครับ ผมจะมา ลาบปลากระป๋องนะครับ เป็นเมนู ที่วิธีการทำ ไม่ยากครับ ลาบปลากระป๋องผมก็ผมก็จะใส่อันนี้ด้วยนะครับ ที่ผมโขลกไว้มีข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ เวลาเราเวลาเราใส่ ข่าตะ ข่าไปด้วยเนี่ย กลิ่นมันจะหอมนะครับอันนี้ผมชอบนะครับ ปลาป่องวันนี้ผมจะใช้สองกระป๋องนะครับ เทไปแล้วหนึ่งกระป๋อง ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเอาที่เรามีเลยนะเพื่อนๆ แต่บางคน จะไม่ใช้น้ำ ในในตัวปลากระป๋องก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราผมจะใส่ข้าวคั่ว จะเพิ่มข้าวคั่วไปด้วยเดี๋ยวมันจะแบบไปดูดน้ำเวลากินมันก็ได้แบบ ฉ่ำๆนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ เลือกเอาแต่ ตัวเนื้อปลาเลยนะครับ ต่อไปผมจะใส่น้ำปลานิดนึงนะครับ เพราะว่าในน้ำปลาป่องมันจะมีรสชาติแบบ เปรี้ยวๆหวานๆเยอะนะเพื่อน เครื่องปรุงเราก็ เลยไม่ต้องใช้เยอะครับก็จะมีเครื่องเคียงที่เราต้อง โขลกเตรียมไว้นะครับ ตามด้วยข่าตะไคร้นะครับ หอมแดงที่เราหั่นไว้นะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ เดี๋ยวเราจะเหลือไว้ ตอนที่ ทำเสร็จแล้ว โรยหน้าอีกนิดนะครับ ตามด้วยพริกนะครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกป่นนะครับ ใคร ใส่พริกสดก็ได้นะครับหั่นแล้วก็ใส่แต่วันนี้ผมเลือกเป็นพริกป่นเพราะว่า พริกสดที่บ้านหมด ตามด้วย ข้าวคั่วนะครับเพิ่มความหอม ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวนะครับ วันนี้ผมใช้ประมาณ หนึ่งลูกครึ่งครับ คลุกเคล้าเลยเพื่อนๆ เราก็ค่อยๆ แบ่งชิ้นปลานะครับให้มันเป็นชิ้นพอดีคำ หรือบางคนชอบเป็นชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับ อืม พอส่วนผสมปรุง เข้ากันแล้ว ความหอมจากข้าวคั่วอ่ะ แล้วก็พริกเนี่ยแบบ หอมมากเพื่อน เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำกัน ลองชิมครับ เพิ่มเผ็ดไปนิดนึงครับ ความเปรี้ยว ความเค็มได้นะครับ แซ่บมากเพื่อน หอมข้าวคั่วมากครับ ง่ายครับเมนูนี้ นะครับจากน้ำที่มันจะเยอะพอใส่ข้าวคั่วไป มันก็จะเริ่มแบบ ข้นขึ้นอย่างเงี้ยครับ หอมมาก กลิ่นข่านะครับ กับตะไคร้ที่เราโขลกแล้วใส่เพิ่มไปมันหอมนะครับ มันจะมีรสชาติออกเผ็ดๆคล้ายๆดับความคาวของปลาครับ ไปเพื่อนเดี๋ยว จัดเติมใส่จานครับ กลิ่นหอมมากเพื่อน ทำไม่ยากนะครับ แล้วก็ปรุงไม่เยอะด้วยเพราะว่าปลากระป๋องมีรสชาติอยู่แล้วเราก็เพิ่มแค่ความเผ็ด ความเค็มไปนิดนิดหน่อยนะครับ กินกับผักสดเนี่ยอร่อยมากครับ ความเผ็ดนี่ตามเราชอบเลยนะครับ ถึงเครื่องมากเพื่อน แตงกวาแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับแช่เย็นไว้ครับ เข้ากันนะเมนูนี้ หอมกลิ่นข้าวคั่วเลย ชิ้นเน้นๆเลยครับ อืม อร่อยครับจี๊ดจ๊าด ตัวตะไคร้กับข่านี่ เพื่อนๆจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบแต่วันนี้ผมเอาไปโขลกเพราะว่า เวลาเคี้ยวไม่ได้เคี้ยวง่าย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแบบเป็นชิ้นๆก็ ก็ได้นะครับลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำดู ผักกรอบหรือยังครับ แซ่บไปอีกแบบนะครับเมนูนี้ หรือตอน โรย ปิดท้ายเพื่อนๆจะใช้ ใบสะระแหน่ก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบเลย ลองปรับเปลี่ยน ทำทานตามที่เรา ชอบดูนะครับว่าเราชอบสไตล์แบบไหนรสชาติเรื่องความเผ็ดความเปรี้ยวความเค็มนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ อร่อยเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ขอตัว ไปทานข้าวก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ